สงครามชายแดนไทยเขมรนะครับ ตอนนี้เปิดเข้าสู่แนวรบใหม่ครับ คือการเปิดโปงแล้วก็จับกลุ่มเครือข่ายฟอกเงินคาสิโนของฮุนเซนนะครับที่อยู่ในเมืองไทยครับ เรื่องนี้ครับสร้างความสั่นสะเทือนให้กับเครือข่ายของฮุนเซนในเขมรอย่างแน่นอนครับและชาวเขมรก็จะได้หูตาสว่างครับว่าประเทศกัมพูชานี่แหละก็คือประเทศสแกมโบเดียอย่างแน่นอน 100% ครับโดยตัวละครหลักของเรื่องวันนี้นะครับก็คือก๊กอานครับเจ้าของคลาวคาสิโนนะครับแหล่งฟอกเงินใหญ่ของกัมพูชาครับตำรวจไซเบอร์ก็ได้ออกหมายจับแล้วก็ตรวจเครือข่ายของก๊กอานนะครับทั่วประเทศไทยนะครับโดยได้เข้าตรวจบ้านของเป้าหมายนะครับจำนวน 19 จุดครับแต่ว่าก็ไม่พบก๊กอานนะครับโดยเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ได้ยึดรถหรูจำนวนหลายคันครับพร้อมอายัดเงิน 27 ล้านบาทครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าก๊กอานคือใครครับก๊กอานหรือว่าออกญาก๊กอานครับชื่อเดิมคือภูก๊กอานเป็นวุฒิสมาชิกพรรค CPP โดยก๊กอานเนี่ยเป็นที่รู้จักในนามนักธุรกิจชื่อดังของเขมรและเขาเป็นคนสนิทของฮุนเซนครับเขาเป็นลูกครึ่งจีนเขมรเกิดที่เกาะกงครับสามารถพูดได้4ภาษาคือไทยเขมรจีนเวียดนามและได้รับคำนำหน้าออกญาเมื่อปี 1995 ครับทำธุรกิจกับไทยเวียดนามทั้งประมงและยาสูบโดยมีธุรกิจขนาดใหญ่ในเขมรถึง 6 แห่งครับประกอบด้วยอังกอร์บราเธอร์จำหน่ายบุหรี่ให้กับบริษัท British American Tobacco ในเขมรนะครับทุนจดทะเบียน 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีรายได้ถึง 48 ล้านนะครับโดยก๊กอานได้รับส่วนแบ่งร้อยละ 50 ครับและซกอึมได้ร้อยละ 50 ส่วนอันนี้ครับเป็นไฮไลท์เลยครับก็คือบริษัท Crown Resort ก่อตั้งเมื่อปี 1999 ครับลงทุนทำธุรกิจคาสิโนและสถานบันเทิง ติดชายแดนประเทศเวียดนามครับ เงินลงทุน 18 ล้านดอลลาร์ครับสร้างรายได้จากการลงทุน 600 ล้านดอลลาร์มีพนักงาน 1,000 กว่าคนครับแล้วก็ว่ากันว่าคลาวคาสิโนในปอยเปตนะครับที่เคยมีการสืบสวนกันนะครับมีตึกสูงอยู่ข้างหน้าบ่อนคาสิโนนะครับก็น่าจะเป็นของก๊กอานด้วยครับอันนี้ตำรวจจีนและก็ตำรวจเขมรเนี่ยเคยเข้าไปจับกลุ่มพวกสแกมเมอร์นะครับจับออกมาได้หลายคนเลยนะครับต่อมาครับบริษัท Angkor Electric Power ครับทำธุรกิจดำเนินการก่อสร้างและรักษาสายส่งไฟฟ้ากำลังการผลิต 11.7 เมกะวัตต์จ่ายไฟฟ้าร้อยละ 70 ของที่ซื้อจากประเทศไทยครับมีโรงงานไอศครีมด้วยนะครับชื่อว่า Ice Cream and Pure Drinking Water โอ้โหไม่ธรรมดานะครับมีธนาคาร Angkor Specialized Bank มีงบการลงทุน 25 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมเขาถึงเป็นมือขวาของฮุนเซนนะครับการตอบโต้ของไทยครั้งนี้ครับน่าจะเป็นการตบหน้าฮุนเซนและก็เขมรอย่างแรงครับจากกรณีที่สหรัฐได้ชี้ครับว่าเขมรนี่แหละคือสแกมโบเดียแหล่งฟอกเงินแหล่งอาชญากรรมอันดับหนึ่งของโลกครับ